สวัสดีครับเพื่อนที่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้เพื่อนร่วมทางจิตเวชสู่สุขภาวะ มาในภาคที่ 3 แล้วนะครับ ภาคที่ 3 นี้จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ยานั้น มันมีความหมายและความสำคัญในการฟื้นคืนสู่สุขภาวะอย่างไรนะครับ อย่างที่เราได้เคยคุยกันไปแล้วในภาคแรกว่า ยานั้น เข้ามาช่วยแก้ไข เฉพาะหน้า เมื่ออาการของโรคกำเริบทำให้สารเคมีสื่อประสาทในสมองนั้นมันปรวนแปรไปแล้ว นะครับ ก็จะแก้ที่ผลของมันแล้วว่าเมื่อสารเคมีในสมองปรวนแปรนั้น ก็มียาที่จะเข้าไปช่วยปรับช่วยเสริมเพิ่มหรือลดให้สารเคมีในสมองสื่อประสาทนั้นสมดุล ก็ทำให้การรู้คิดความเข้าใจ นะครับ แล้วก็การตัดสินใจต่างๆ กลับเป็นไปตามปกติได้อีกครั้งหนึ่ง แต่แน่นอนครับ สาเหตุที่เกิด โรคนั้นไม่ว่าจะเป็นการถูกทอดทิ้งในวัยเด็ก หรือการถูกละเมิด นะครับ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายนั้น ยังมีส่วนในเรื่องของจิตบำบัด กิจกรรมบำบัด แล้วก็การปรับร่องความเคยชินในการมองโลกในแง่ดี สร้างพื้นนิสัยใหม่ ซึ่งตรงนั้นจะกระทำต่อไปนะครับ ซึ่งอยู่ในหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการฟื้นคืน แต่เฉพาะในเรื่องยานั้นมีความจำเป็นที่จะเข้ามาปรับ สารเคมีในสมองให้สมดุลซะก่อน นะครับ คราวนี้เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ สารสื่อประสาทที่สำคัญในทางจิตเวชนะครับ อย่างเช่นของ 3 โรคหลักก็คือใน โรคจิตเภทหรือสกิโซฟีเนียนั้นนะครับ สารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็ได้แก่โดปามีน นะครับ มีหน้าที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความกระตือรือร้น และก็สามารถทำอะไรได้ตลอดเวลา แต่ปัญหาคืออะไรครับ ความผิดปกติหรือปัญหานั้นคือ เมื่อโดปามีนมากเกินไปเนี่ย เขาก็เลยจะได้รับข้อมูลมากมายอยู่ตลอดเวลา ทำให้สับสน นั่นจึงเป็นที่มาของการที่จะมี หูแว่วประสาทหลอนนะครับ มีความหลงผิดได้ นะครับ นั่นคือผลจากการที่ โดปามีนเนี่ยมีมากเกินไป ซึ่งยาก็จะไปช่วยปรับตรงนี้ นะครับ ก็จะทำให้เขา เมื่อสารเคมีสมดุลแล้วก็จะลดอาการของ การหูแว่ว ได้ยินคนมาว่าร้าย การมีภาพหลอนประสาทหลอนหรือหลงผิดลดลง ก็สามารถที่จะกลับไป รับรู้ได้อยู่ในสภาวะเหมือนคนปกติทั่วไป นะครับ ถัดไปครับเราลองมาดูนะครับ อย่างในส่วนของ โรคซึมเศร้า หรือ depressive นะครับ สารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเซโรโทนิน ซึ่งทำหน้าที่ทำให้เราผ่อนคลายมีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็นอร์เอพิเนฟรินนะครับทำให้อารมณ์หายเศร้าเนี่ย แต่ความผิดปกติหรือปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเกิดอาการของโรคแล้วเนี่ย สารเคมีทั้งเซโรโทนินและนอร์เอพิเนฟรินเนี่ยนะครับมันไม่เพียงพอมันน้อยเกินไปพอมันน้อยเกินไป ตัว ที่จะทำให้ชีวิตชีวาให้หายเศร้ามันขาดมันก็เลยเป็นผลนะครับ ในแง่ของทำให้เกิดอารมณ์เศร้าหมองขาดพลังงาน ก็ทำให้เกิด อาการของโรคซึมเศร้าขึ้นมานะครับ ถัดไปเรามาดูในส่วนของอารมณ์สองขั้วหรือไบโพลาร์ disorder นะครับ หรือ Mania Depressive Disorder สารสื่อประสาทก็มีหลายตัวนะครับซึ่งทำให้ไม่สมดุลหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของ ซึมเศร้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่สมดุลแล้วเนี่ยมันก็มีผลทำให้มีอารมณ์ปรวนแปรทั้งตัวขึ้นและลง สำหรับผมเองคุณหมอก็จะมี การให้ ยาที่ ควบคุมอารมณ์ป้องกันตัวแมเนียตัวบนแล้วก็ยาต้านเศร้าตัวล่างแล้วก็ยาช่วยนอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือ ลักษณะที่ยานั้นมามีผล นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผลจากการหลั่งของสารจากต่อมไร้ท่อที่มีผลต่ออารมณ์อย่างเช่นความไม่สมดุลกันนะครับของสารไทรอกซิน เมื่อเกิดปัญหาของโรคไทรอยด์ต่อมไทรอยด์นะครับก็จะทำให้ มีสภาพอาการที่ตื่นเต้นเกินหรือเศร้านะครับรวมทั้งการหลั่งของสารอะดรีนาลินหรือฮอร์โมนต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่น อาการหลังคลอดเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนแล้วก็ทำให้เกิดการซึมเศร้าได้อย่างนี้เป็นต้นซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยจะอยู่ในการวินิจฉัยของจิตแพทย์เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล เบื้องต้นก่อนสำหรับในเรื่องยา เดี๋ยวในตอนถัดไปเราจะมีรายละเอียด ข้อจำกัดอุปสรรค แล้วก็ คุณประโยชน์แล้วก็วิธีก้าวข้ามผ่านปัญหาของการใช้ยาไปอีกนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ